สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษา ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษานะคะ จะเกี่ยวข้องกับการจัดแสดงนะคะ การจัดแสดงวัตถุหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เปิดให้ชุมชนเนี่ยเข้ามีส่วนร่วม หรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาศึกษาหาความรู้นะคะ เรามาดูนิยามของพิพิธภัณฑ์กันบ้างนะคะ พิพิธภัณฑ์ทางการศึกษาเนี่ยเป็นการทำให้พิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นห้องเรียนที่มีชีวิต หรือว่า living classroom นะคะ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต นี่ก็คือหัวใจหลักของพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษานะคะ เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านการจัดแสดงวัตถุจริง กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ การใช้เทคโนโลยี และการเปิดให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาทักษะความคิด และก็เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้ทุกกลุ่มทุกคนเนี่ยสามารถเรียนรู้ โดยเน้นการเชื่อมโยงทฤษฎีสู่การปฏิบัติจริง นอกเหนือจากการจัดแสดงวัตถุเพียงอย่างเดียว ในส่วนของจุดมุ่งหมายของพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษา หนึ่งเลยก็คือเป็นแหล่งรวบรวมและเผยแพร่ความรู้ด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต ภูมิปัญญา ประเพณีหรือวัฒนธรรม และยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน ให้ชุมชนเนี่ยเข้ามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นสถานศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาในพิพิธภัณฑ์ได้ ในส่วนของการวางแผนนะคะ การวางแผนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ หนึ่งก็คือแผนระยะสั้น 2 ก็คือแผนระยะกลาง 3 ก็คือแผนระยะยาว ถ้าแผนระยะสั้นเนี่ยจะเป็นแผนประจำปีนะคะ เป็นแผนที่สนองต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมายนั้นๆ หรือเราจะเรียกว่าแผนเร่งด่วนนั่นเอง 2 ก็คือเป็นแผนระยะกลาง แผนระยะกลางเนี่ยปกติจะมีระยะเวลาดำเนินการ 3-5 ปี และ 3 ก็คือแผนระยะยาว ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแผนที่กำหนดเวลาเกิน 5 ปีขึ้นไปนะคะ สิ่งที่รัฐนะคะจะต้องส่งเสริมก็คือ การจัดตั้งแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกรูปแบบอันนี้นะคะจะเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องจัดตั้งแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดประชาชน พิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ สวนสัตว์ สวนสาธารณะ หรือสวนพฤกษศาสตร์ และอุทยานต่างๆนะคะ และพิพิธภัณฑ์เนี่ยสามารถร่วมมือกับสถานศึกษาจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นได้ ต่อไปมาดูประเภทของพิพิธภัณฑ์กันบ้าง พิพิธภัณฑ์เนี่ยนะคะจะแบ่งออกเป็น 6 พิพิธภัณฑ์หลักๆนะคะ 1เลยก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะ พิพิธภัณฑ์นี้นะคะจะแสดงเกี่ยวกับศิลปะแขนงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะสมัยใหม่ ศิลปะคลาสสิก หรือว่าศิลปะร่วมสมัย 2 ก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และโบราณคดี จากชื่อนะคะ ก็รู้ได้เลยว่าจะเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์นะคะ อารยธรรมต่างๆ เน้นวัตถุโบราณ 3 ก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา อันนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับพืชหรือว่าธรณีวิทยา วิวัฒนาการ หรืออาจจะเป็นโครงของกระดูกไดโนเสาร์ต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ 4 นะคะพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันนี้จะเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ 5 ก็คือพิพิธภัณฑ์ชาติพันธุ์วิทยา อันนี้จะเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและก็ประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ส่วน 6 เนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์เฉพาะทางนะคะก็แล้วแต่นะคะว่าจะเป็นเฉพาะทางอะไร อาจจะเป็นทางการแพทย์ ทางการทหารหรืออื่นๆนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเฉพาะทาง